สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee แล้ววันนี้เราก็ได้มาเล่น Log Out จะเป็นยังไงน่ากลัวแค่ไหนไปดูเลย ผมไม่รู้ว่าต้องเล่นไงแต่ผมเห็นภาษาอังกฤษมันเขียนว่า door open 0 of 48 ก็คือเราต้องเปิดประตูทั้งหมด 48 ประตูใช่ไหม You need to find red block to open this door. อ้าว ต้องหาบล็อกสีแดงเพื่อที่จะเปิดประตูนี้ โอเค ภาพแม่งโคตรสุดยอด โอ้โห ภาพแม่งถึงสวยอะทุกคน แม่งเนย crafting ไอ้เหี้ย crafting table กูยังกดคลิกขวาเปิดเลย สัตว์ โอเค 48 ประตู 48 ประตู นี่อะไร นี่รูอะไร เหม็นเหม็นกินปาก โอเค นี่ก็ต้องการเล็ก red block โอเค นี่แสงอะไรอะ กดอะไรได้อะไม่เห็นมีเลยเห็นแค่แสงใช่ปะเข้าได้ด้วยเว้ย เข้าได้ก็ทำอะไรไม่ได้ เออ นี่ก็ประตูอีก เอาเข้าไป red block จะเปิดยังไงวะเนี่ยประตู ไม่มีอะไร เปิดได้ปะนี่ถังน้ำมัน โอ้มีไฟอย่างน้อยก็ดีวะ เฮ้ย ไม่มี creeper อะไรระเบิดตุ้มตามนี้ใช่ไหม เดิน ไม่รู้จะเดินทำอะไรวะเนี่ย เดินทำหาบล็อกไม่เจอเดินไปเรื่อยๆเรื่อยเรื่อย เฮ้ย มีตู้ตกด้วยนี่ตู้อะไร ตู้อะไรวะ อะไรต่อยมันแตก ต่อยมันพัง ตัวอะไร ฮัลโหล ฮัลโหล มืดจังไป เฮ้ย red block เก็บแล้ว มีอะไรไหม ไม่มีอะไรนะ โอเค เยี่ยม เยี่ยม ตู้ต้องกลับไปปะ ได้ยินเสียง ต้องการ yellow block นั่นไงว่าแล้ว ต้อง โอ้ย48 ประตู แต่เกมเป็นตัวเต็มหรือเปล่าเหอะ <laughs> กลับ ใช่ไหมอ่ะ กลับ โอเคตะกี้ไม่ยินเสียงน้ำตอนนี้ได้ยินละ Crafting Box ไม่มีใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่มีน่ากลัวมาปรากฏให้เราเห็นนะครับ เฮ้ยนั่นแสงอะไรนั่นน้ำไหลอะไรอะ ไม่เอา กดตัว E เปิด ได้ทุกประตูป่ะวะเนี่ย อะไรหมุนอะ อะไรมันคืออะไรเฮ้ยนี่ไปเรื่อยๆในทางอะไรอะ อ้าวทางตันอ้าวเยี่ยม เฮ้ยไม่ครับมีพัดลมด้วยอะ พัดลมนะวะ หมุนแค่นี้เหรอ โอเคหมุนแค่นั้นก็หมุนแค่นั้น <laughs> ว่า เลดบ็อกเก็บแล้วเปิดได้ทุกอันใช่ไหม เออทุกอัน เปิดแล้วประตูที่สองเอ้าหาประตูเดียวกันอีกเออใช่ไหม ใช่ <laughs> น้ำอะไร น้ำไหลไม่มีแล้วตรงเนี้ย ฮัลโหลสวัสดีครับ <laughs> ส่งของ แก๊สเสียงแก๊ส เสียงแก๊สมั่นใจ นั่นแสงอะไร อ้าวแสงแผนที่นี่หว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเหรอเราต้องไปที่ไหนอีกอะ นี่48ประตูเลยใช่ปะเนี่ย แล้วมันมี ทาง ไปคือตรงนี้เราต้อง โอเคต้องขึ้นไปข้างบน โอเค กดตัวอี โหห้องนี้กว้างมากครับ โคตรกว้าง โคตรกว้างเลย กว้างแล้วต้องไปไหน มีของให้เก็บไหม ไม่มี นี่เอาแก คราวนี้อันนี้ใช้ไม่ได้โอเค ใช้ไม่ได้ <laughs> ไม่มีน้ำไหลออกมาอีกแล้วนะ สีเหลืองอ้าวเวรกรรมโอ้จะไปหาบล็อกสีเหลืองที่ไหนวะ บล็อกสีเหลือง crafting table ฮ่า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  เข้ามาก็หาไม่เจอ นี่อีกทางหนึ่ง ทางนี้มีน้ำไหล เยอะ ไหลจากตรงนั้นแน่ๆเลยใช่ป่ะเนี่ย ไอน้ำ มีทางไป นี่ทางอะไรอ่ะ เปิดได้ประตูหนึ่งว่ะ ต้องเปิดหมด48ประตู อ๋อพัดลมอีกด้านหนึ่งของพัดลมโอเค ลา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  ร้องเพลงกล่อมตัวเองไม่ให้กลัว <laughs> มีประตูอื่นปะ รู้สึกว่าห้องพวกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวนะ ไม่มี โอเค เราก็จะไปเรื่อยๆ ประตูสีแดงเหี้ยอะไร ฮัลโหล เฮ้ย ตกใจ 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 ไหมครับนี่ creeper น่ากลัวสุดแล้วใช่ไหม เขางงกด แล้วก็ไม่ได้จำแผนที่ นั่นไง แผนที่ เราอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องไปเปิดอะไรก็ไม่รู้แม่งไม่มีบอกเลย ว่าแปลงไหน เฮ้ยนั่นทางออกปะน่ะ ข้างบนนั้นเห็นปะ ทางออกปะวะ นั่นจะใช่มั้ง เอาแล้วกู งั้นก็ไปทางนี้ได้ปะ สีเหลืองไปไม่ได้ต้องไปทางซ้าย ไปทางซ้ายเสร็จ แล้วก็ลงกลับไปที่เดิม อ้าว ดีจริงๆกู รอครับ crafting ไม่เข็ดไง <laughs> Crafting table โดนหลอกก็ไม่เข็ด สีแดง นั่นไงสีเหลือง แต่มันต้องอยู่กลาง มันต้องมีอะไร มันต้องมีเงื่อนงำ หรือเปล่า เอ้ย ไม่มีเว้ย ไม่มี ไม่มี ไม่มีเงื่อนงำ ปังก็ไป กลับไปที่เดิม กลับ ไป ที่เดิม สีแดง โอ้โอ้โอ้ไม่แดกหรอก <laughs> แผนที่ โอ้ โอเค เราต้องไปข้างหลังนี่ โอ้ ทางไม่ได้ของขี้ๆแล้วเนี่ย โอเคงั้นเราก็จะไปเรื่อยแล้วกัน เปิดครับ ต้องเปิดทุกประตูปะวะหรือว่าออกไปได้ก็ออกไปเลย เนาะ มันให้เก็บแค่2บล็อกใช่ไหมที่เหลือเราก็ต้องออกหาทางออกด้วยตัวเอง ต้องการแผนที่กดตัว M มีแผนที่ <laughs> ได้ยินเสียงพูด เฮ้เฮ้ crafting table มันมาทำไมเนี่ยใช้ไม่ได้อะ สวัสดีครับพัดลม เสียงอะไรฝนเหรอ คือเสียงฝนใช่ไหม ใครกวาด ใบไม้ใครกวาดน้ำอยู่ โอเค เสียงอะไรมันมีหัวใจเต้น เฮ้ย green block ตุ่มตุ่ม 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 ตุ่มตุ่มถ้าเก็บว่ากรีด ไม่มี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 อะไรไม่มีอะไร อ้าวทอดหายอ้าวอยู่นี่ เดี๋ยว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 นะครับมันมีทำไมต้องมีซาวแท็กน่ากลัวมาด้วย อย่ามันเร็วขึ้นกว่าเดิม เปิดสีเขียวเปิดดิ นี่อะไรอ่ะมีอะไรอย่างนี้ป่ะ ตรงนี้ว่างเปล่าโอเคมันเร็วขึ้นว่ะ เพลงน่ากลัวแค่ไหน แต่มันไม่ออกมาผมก็ไม่กลัวหรอกครับ ผม immune ต่อซาวแท็ก เอาอีกแล้ว <coughs> ได้ยินเสียงพูดเนี่ยก็ไม่รู้นะ เคสีเขียวนี้ไปไม่ได้ สีไปสีเหลืองนี่แล้วกัน ต้องการแผนที่ค่ะ ไหนได้ยินเสียงพูดอีกแล้วเวรกรรม มันจะมีทางตันอยู่ทางหนึ่งใช่ไหม นั่นไง กลับมาให้เดิมเอาเข้าไป อ๋อคุณจ๋า งงเลยครับคราวนี้ ฉัน จะงงมาถึงไหน ขอทางออกด้วย แมป ถ้ามันมีแมปอยู่กับตัวมันก็ไม่หนุกใช่ไหมล่ะมันต้องจำแมป ผมก็ไม่ให้จำ นี่ โอเค ลงไปทางนี้แล้วก็ตรงไป แล้วก็เปิดประตูข้างๆ โอเค เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ซ้ายแล้วก็ตรง ตรง อ้าว เฮ้ย ไม่ได้นี่หว่า มันต้องเลี้ยวขวา เอ้ย เข้าไปประตูนั้น เลี้ยวเข้าประตู นี้ แล้วก็ลงมา ลงไงวะเนี่ย ลงไปทางไหน ไม่มีทางลงนี่หว่า งั้นเราก็ต้องกลับไป ตรงนี้ไม่มีทางลงใช่ไหมครับเนี่ย ตรงนี้เนี่ยไม่มีเลยเนี่ย ตรงนี้ไม่มีทางต่อไปสุดนู่นเลย ไม่มี โอเคนะ ตรงนี้เราก็จะไม่ไปกัน จะไม่ไปข้างบนนี้ แต่ว่าแล้วเราก็ตรงนี้เราไปนะข้างล่างอันนี้ ตรงนี้เราก็ไปไม่ได้ เห็นป่ะ มันมาตุ๊ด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 แล้วก็ติดเจอกัน โอเค เราก็ลงไปตรงนี้ แล้วก็ ผาวิว แล้วก็ขึ้น แล้วก็ไป วิว นู่นเลย นะ โอเค ถ้าผมจำทางได้นะ ลงไปนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ไปทางขวา แล้วแค่นั้นก็น่าจะเสร็จแล้ว โอเค ลงไป เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา โอเค ลงไป เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ทางนี้เราเคยมานะ เพราะนั้นมัน ก็ไม่น่าจะน่ากลัวสักเท่าไหร่นะ เลี้ยวซ้าย มันก็เลี้ยวขวา ใช่ไหม ไหนทางกูล่ะครับ นั่นไง กูจำทางไม่ได้ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้าย ถูกต้องป่ะ แต่ทางแม่งไม่มีนี่อะดิ แมปแม่งหลอกป่ะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ มีทางนี้ด้วย เดี๋ยว กระโดดได้ด้วยเว้ย ถึง ดึง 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 ขอแมป หน่อยครับ คือทุกคนผมผิดตรงไหนวะ ลงไปแล้วนะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงไป แล้วก็ขวา แล้วก็ซ้าย โอเค เหมือนจะไปแบบ ซ้าย ซ้าย แล้วก็ซ้าย แล้วก็ไปเรื่อยเลย โอเค จะจำ ซ้าย ซ้าย แล้วก็ซ้าย 1 2 3 4 โอเค เฮ้ย ไอ้ที่กันๆนี่มันคืออะไรวะ ประตูที่เปิดแล้วป่ะ ไม่แน่ใจ ไปดูกันดีกว่า ฮัลโหล ฮัลโหล ตรงนี้ขอดูก่อนนะ มันมีอะไร นี่ไงสีเขียว แต่ผมจะไม่ไป ผมไปอย่างนี้แล้วก็จะเลี้ยว ซ้าย ตรง ไป แล้วประตูมันก็ต้องอยู่แถวๆนี้ นั่นไง หนึ่ง ประตูที่หนึ่งแล้ว ประตูที่หนึ่งแล้วนะ เหลืออีก3ประตู แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายตลอดเลย นะครับ Crafting Table ทางนี้ตรงมาก มีเสียงคนพูด เสียงใครก็ไม่รู้ เสียงใคร โอเค ประตูที่2 แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้าย น่าจะเลี้ยวซ้าย เอ้ย ไม่ใช่ ใช่วะ ไม่มี โอเค เราเลี้ยวซ้าย เฮ้ย เยอะเลยอ่ะ แม่งนึกว่าผี ประตูที่3โอเค แล้วก็ไปอีก นั่นใครอ่ะ นั่นใครครับ ตรงนั้น เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้าย เรามา เราก็ต้องเลี้ยวซ้าย นั่นใครครับ ฮัลโหล คุณครับ ทำอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรนะ มันยังไม่ตามเราใช่ไหม เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายป่าวะ นั่นไง ไป ไม่มีทางเลี้ยว มีแค่ทางเดียว โอเค มีแค่ทางเดียว เอาอีกเลยครับ ไอ้เหี้ยสองตานั่นเดียว ไปทางอื่นได้ไหม เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้าย เฮ้ยมันอาจจะเป็นของก็ได้นะ เฮ้ย โอเคถ้ามีตาสีแดงเราห้ามไปหามัน นะ ต้องการบล็อกสีน้ำเงิน <laughs> วันนี้กูจะออกมาเนี่ย ต้องการบล็อกสีน้ำเงินแล้วบล็อกสีน้ำเงินมันหาจากไหนล่ะ ฮะ อุตส่าห์มาทางถูกแม่งให้หาบล็อกสีน้ำเงิน ฮ่า ตันตันต่อ ต่อ ต้องกลับไปเปิดประตูสีเขียวนั้นแน่ๆเลย ตอนนี้มีเสียงน่ากลัวก็ไม่กลัวครับผ่านมาหมดแล้ว ว่ากลับ บล็อกสีเขียว บล็อกสีน้ำเงิน อ่ะ มาแล้ว เปิดตรงนี้ก็ได้วะ แมงนั่นไงบล็อกสีน้ำเงินน่าจะเข้าไปตั้งแต่ตอนแรกแหละ แมง เก็บกลับ แล้วครับไม่ไปตรงอื่นแล้ว ยังไม่ไปแล้วตรงอื่น เลี้ยวซ้าย คือถ้าทุกคนเดินอย่างเงี้ย คิดว่าจะเดินต่อไปไหม มืดๆแล้วก็มีไฟ แบบไม่มีวันหมดนะ คือถ้าไม่รีบหาทางออกก็มืดแล้วก็หลงแล้วก็ตายนั่นน่ะ ไม่มีอะไรกินด้วยโอ้ ไม่ดีว่ะ น้ำที่ทำผมกลัวเยี่ยวแทบลาด โอเค ส่วนในคนนี้ก็เป็นรูปปั้นอะไรไม่รู้ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่เลย ไป ทางออกอยู่ไหน เอาเฮ้ยโอ้ทางอยู่นั่น เสียงคนพูดนี่ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่แต่ที่พุ่งมาตรงหน้าเนี่ย เย้ เย้ เย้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 พัดลมเว้ย ทางนี้จะเป็นทางตรงเลยป่ะตามที่เราเห็นในแมป เราพัดลม พอ คิดว่าเราก็ได้อะพอกดคลิกขวากดตัว E มันก็จะแตก อ้าวเฮียไม่แตก ถุย น้ำแม่งไม่แตกท่อแม่งไม่แตกโธ่ นี่ไงนี่ทางออก ไปได้เลยใช่ไหม ไม่ต้องเปิดทุกประตูใช่ไหม ตรงแล้วเว้ย เสียงอะไรอยู่ข้างหลังใช่ไหม หรือเปล่าไม่ใช่ ไหนจะอยู่ข้างหลังต้องเดินไปเรื่อยอะรีบเดิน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 หรือว่าเราต้องเปิดประตูหมดวะเอาแล้วไง นี่อะไรอะประตู crafting ออก ต้องการออก อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อทางออกอย่าบอกว่าทางตัน ถ้ามาครับแม่งมีเสียงจริงแม่งจะน่ากลัวมาก นั่นทางออกหรือเปล่ากูเดินมาไกลแล้วนะครับ เดินมาไกลแล้ว ขอให้มีทางออกอย่าทางตันเลยอย่าทางตัน ขอออก นั่นทางออกเปล่า ใช่ปะวะ ยังไม่มีทางออกอีก โอ้ยเสียงเริ่มมาไกลๆกูแล้ว นั่นอะไรอ่ะเอ้า จำทางไม่ได้ไปไหนวะ ตรงไปเรื่อยหรือเปล่า ห้ามเลี้ยว ห้ามเลี้ยว นั่นอะไรอ่ะ นั่นแท่นอะไรวะน่ะ อ๋อถังน้ำมัน โอเคมันยัง ไม่มีอะไรตามมันเป็นแค่เสียงน่ากลัวหลอกเราใช่ไหม ไป ทางออก ยงมา Turn it off forever lost new over ปิดอะไรมันวะ ปิดแล้ว ล็อกตัวเอง อะไรอ่ะ ทางออกสวรรค์ใช่ไหม โอ้ มันไม่เชิงสวรรค์วะ เนี่ยมาสุดทางเลยนะครับ อ้าว แม่งหลอกกู อ๋ออ๋อนี่มันทางตันนี่หว่ามันวาร์ปมาที่ทาง นี่แล้วก็มีเสียง ลงไปเลย เสียงแม่งเริ่มดังเสียงมาจากข้างหลังได้ไงวะทางมันตันเนี่ยเหรอ เฮ้ยดังกว่าเดิมอีกดังกว่าเดิมอะไรอ่ะเอ้า เฮ้ย ว้า เดี๋ยวบอกว่าจบแล้ว Texture Sound Effect Model ขอขอบคุณ เกมมันจบยังวะเนี่ย ไปต่อได้เหรอ ยังไปต่อได้เหรอ เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะโอ้โอ้ออกนะครับนั่นก็คือ Log Out ตีม Minecraft แม่งก็ นึกว่าเสียงมันเป็นแค่เสียงนะไม่ว่าไม่มีตัวน่ากลัวจริงแม่งก็ดันมี แล้วแม่งก็ดันตามมาด้วยแล้วบ้านั่นหน้าต่างบ้าแม่งก็หลอก วาร์ปผมมาผิดทาง แล้วพอเดินไปสีดำแม่งก็วาร์ปมาทางตันอีกแล้วก็โดนกินแล้วก็ตายครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในเกมหน้า เพียว